สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเปิดตั๋วกาชากันรัวๆนะครับหก ไอ ดี อ่า ไอ ดี เจ็ด นี่เปิดตั๋วไปหมดแล้วนะครับก็จะเปิดตั๋วกาชากันหก ไอ ดี นะครับอ่าคลิปนี้นะครับผมอัดเอาไว้เมื่อวานนะวันอาทิตย์นะครับคือเข้าเกมมานะครับก็มีการเพิ่มโอกาสจับคู่นะครับตามที่บอกเลยนะครับว่ามันเป็นตัวขายนะสำหรับตัวเอเรนครับกับรีไวนะครับฉะนั้นเนี่ยการเพิ่มโอกาสมีมากกว่าหนึ่งรอบแน่นอนนะซึ่งอันนี้นะครับมากันสองรอบแล้วนะทั้งเอเรนนะครับแล้วก็ตัวของรีไวนะคาดว่าน่าจะมีการเพิ่มโอกาสครั้งที่สามอันนี้เดี๋ยวรอติดตามดูแล้วกันนะโอเคนะครับมีเพิ่มโอกาสเอเรนครับกับไรเนอร์นะซึ่งมีพลังไททันทั้งคู่เลยนะครับ skill ก็ค่อนข้างจะเท่เลยทีเดียวนะใครที่ต้องการจะตามล่านะครับก็ต้องจัดกันแล้วนะครับอ่าวันนี้นะครับ ไอ ดี หลักนะครับ เปิดไปจนถึงการันตีแล้วนะส่วนของกาชา Ranger นะครับฉะนั้นเนี่ยก็จะเปิดด้วยตั๋วกาชาตามที่บอกนะครับ ไอ ดี รองก็เช่นเดียวกันนะอ่าที่เหลือนี่อาจจะมีเปิดเกียร์บ้างนะครับ โอเคมีอยู่ยี่สิบเอ็ดใบนะครับมาเปิดกันสี่รอบนะคลิปนี้อัดเอาไว้เมื่อวานครับเพิ่มโอกาสคู่นี้ก็ยังอยู่นะสำหรับตัวรีไวนะครับกับมิคาสะ โอเค ไอ ดี หลักต้องเอเรนเท่านั้นนะเพราะว่าตัวอื่นได้หมดแล้วครับมีรีไวนะยังไม่มีนะ ไอ ดี นี้ อ่ะมาลุ้นกันดีกว่าครับ เอเรนเท่านั้นที่เราต้องการครับได้มาจากปั้น max แน่นอนนะ คือ ไอ ดี สี่เนี่ยผมเอาไปเล่นนะครับใน Guild War แล้วบอกว่าโอ้โห มันแบบปั๊บเดียวอ่ะข้ามไปตีป้อมเลยนะข้ามไปตีป้อมศัตรูครับค่อนข้างจะโหดมากนะ โอ้โหอันนี้ตัวยืดยาวนะ อาจจะแบบว่า ตามด้วยไททันหรือเปล่า เออแปลงร่างเป็นไททันและตัวสูงนะคำใบ้ของอ่า จี เอ็ม ไทยนะครับเลยบอกว่าต้องเงยต้องมองบนอ่ะมองบนสูงๆนะเพราะว่ามันแปลงร่างเป็นไททันนะครับโอ้โห อันนี้ก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะโอ้นี่ไดโนเสาร์โอ้โหอะไรเนี่ยขอหน่อยเถอะ รีไวมานี่ก็ยังดีนะถ้ารีไวมาใน ไอ ดี นี้ก็มารีวิวที่ ไอ ดี นี้ก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยรีไวเนี่ยผมมีแค่ ไอ ดี เจ็ด ไอ ดี เดียวไง โอ้โหไอตัวนี้นี่เป็นตัวเกลือเลยนะ โอ้โหตัวเกลือของกาชานะครับตอนนี้คือมีเพียบเลยนะตัวเกลือนี่คือหมายความว่าออกง่ายแต่ Ranger แบบว่าใช้งานไม่ได้เรื่องเลยนะครับ คือเริ่มจะเป็นตัวใหม่ๆแล้วไงมีคนบ่นไงว่าออกแต่ตัวเก่าอันนี้ออกเป็นเซตตัวใหม่แต่ว่าเป็นเซตตัวเกลือนะครับโอ้โหซาริยุขิน ตัวนี้นะครับเอาไปใช้งานครับในเซตหลักระดับยากได้เป็นตัวช่วยนะสำหรับคนที่ตัวไม่โหดมากนักครับเอาไว้อัดป้อมอ่าอัดป้อมผ่านด่านได้นะอ่ะไอดีหลักก็โอ้โหสงสัยเดือนนี้คงจะไม่มีโอกาสได้สัมผัสเอเลนไหมเออเดี๋ยวรอลุ้นครับไอดีหลักยังมีโอกาสอยู่นะเป็นตั๋วจาก stage วิ่งนะครับตอนจบนะครับแล้วก็ที่ตัวเกมแจกนะครับในภารกิจแชร์รวมนะครับอีกยี่สิบใบอ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจะได้หรือเปล่านะเดือนนี้นะครับสำหรับ ไอ ดี หลักกับเอเรนนะครับโอเคไปเปิดกันที่ ไอ ดี ต่อไปกันครับ เปิดกันต่อที่ ไอ ดี สองนะครับเดือนนี้ก็เงียบกริบอยู่เหมือนกันนะอ่า Ranger เปิดไม่ได้เลยนะครับ โอเคมาลุ้นกันครับมีกี่ใบน่าจะมีเกือบยี่สิบนะ ไอ ดี นี้นะครับโอเคมีอยู่สิบแปดใบครับอ่าขอลุ้นกันสักนิดหนึ่งนะ เป็นไลเนอร์นะครับกับเอเรนอ่ะมาลุ้นกันครับว่าสามรอบจะมาสักตัวไหมเออเอาตัวไหนก็ได้นะขอเป็นร่างแปดดาวธรรมดานะครับ อย่างน้อยๆนะครับก็สลับร่างนะเอากบดำอัลตร้านะครับมาเพิ่มสักหนึ่งตัวแต่ถ้าจะให้ดีเอเรนครับเพราะว่า ไอ ดี นี้เนี่ยยังไม่มีตัวชนหลักเลยนะครับ โอ้โหยังเป็น ขบวนการเจ็ดดาวนะครับมาหลอกหลอน ตลอดเลยนะ อ่าตอนนี้ผมใช้ตัวชนหลักเนี่ยเป็นมูนเบสบอลนะครับซึ่งตำแหน่งยืนเนี่ยมันยังไม่ใกล้พออยากได้นะเอเรนนะครับได้มาก็ปั้น max แน่นะตามที่บอกนะครับโอ้โหยังเป็นขบวนการเจ็ดดาว โอ้ย เดือนนี้ครับสุดจริงๆนะคืออย่างที่บอกครับมันมีช่วงจังหวะออกอยู่จริงนะครับใครโชคดีนะครับมาถูกจังหวะก็ได้ไปนะมาผิดจังหวะก็ตลาดวายครับแน่นอนเป็นไปตามปกตินะของเกมนี้นะโอ้โหแน่นอนที่สุดเลยครับ เปิดกันต่อที่ ไอ ดี สามนะครับ ไอ ดี สามก็เงียบกริบอยู่เหมือนกันนะเดือนนี้นะครับก็อยากได้เอเลนเหมือนกันอ่าเพราะว่าตัวชนหลักของผมเนี่ยมีนะครับคิริวอยู่แล้วนะครับอ่าเอาเอเรนเนี่ยเป็นตัวข้ามนะแล้วก็ให้ตัวยืน support อยู่ข้างหลังเนี่ยเป็นคิริวอันนี้อาจจะเจ๋งอยู่เหมือนกันนะ อ่ะเดี๋ยวเดือนนี้นะครับเพิ่มโอกาสเกียร์นะครับเดี๋ยวอีกชิ้นหนึ่งมานะเป็นเกียร์ของธาตุไม้นะครับผมก็จะ เปิดนะคิดว่าน่าจะเปิดทุก ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ละสองร้อย ruby อ่ะมาลุ้นกันว่าเจ็ด ไอ ดี นะครับเปิดเกียร์เดี๋ยวรอเพิ่มโอกาสรอบต่อไปนะอันนี้คือมันช้าแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวรอเพิ่มโอกาสเกียร์อีกชิ้นหนึ่ง อ่าก็คือเกียร์ อ่าน่าจะเป็นกับดักไททันนะอ่าเป็นเกียร์ของธาตุไม้นะครับแล้วก็มีค่านะครับอ่าสุ่มตี skill สองครั้งติดกันซึ่งหลายคนบอกแล้วสำหรับคนที่มีนะโอ้โหอิจฉามากครับ คือค่าจากเกียร์เนี่ยเขาให้เป็นพิเศษนะ คือมันค่อนข้างจะพิเศษครับแม้ว่าจะสุ่มติดสามสิบเปอร์แต่เอาเข้าจริงเนี่ยมันอาจจะติดเยอะได้มากกว่านั้นนะคือคำว่าสุ่มเนี่ยไม่ได้หมายความว่าสมมติสามสิบเปอร์ใช่ไหมไม่ใช่ว่าตีสิบครั้งจะต้องติดแน่ๆสามครั้งนะไม่แน่มันอาจจะแบบว่าติดได้มากกว่านั้นนะครับโอ้โหโยมิเจ็ดดาวนะ คือบางทีมันอาจจะโชคดีอะว่าตีสิบครั้งแรกเนี่ยอาจจะติดสักเจ็ดทีเลยก็ได้นะซึ่งค่าจากเกียร์เนี่ยคือผมทดสอบอันเก่าๆเนี่ยอ่าอย่างเกียร์นะครับสุ่มตีปกติสองครั้งเนี่ยมันก็ติดถี่มากนะติดค่อนข้างจะถี่นะครับพวกเกียร์ค่าต้านค่าหลบอะไรประมาณนี้เอาอีกแล้วนะโอ้โหเอเรนไม่เต้นบัลเล่นะครับ มาเยอะเหลือเกินนะโอ้โหทุก ไอ ดี เลยครับ ไม่ทำเป็นอ่า อะไรอ่ะ สโมสรเต้นบัลเล่นะครับก็ทำเป็นจุลศิษย์พาร์คนะโอ้โหตัว ไดโนเสาร์นี่แบบมาเยอะเหลือเกินนะมาจนน่าเกลียดครับอันนี้ทักแล้วเนี่ยจะมาไหมเนี่ยเฮ้ยโอ้โหโคนี่บิดลูกโป่งท่าทางจะยากแล้วนะ เปิดกันต่อที่ ไอ ดี ห้า นะครับอ่าขอข้าม ไอ ดี สี่ ไปอีกหนึ่ง ไอ ดี นะครับเนื่องจากว่าเดือนหน้านะครับมีนาคมครบรอบเจ็ดปีเกม Line Rangers นะครับก็ตกที่รอบแสงน้ำมืดตัวใหม่ด้วยนะครับซึ่ง ไอ ดี สี่ เนี่ยกบม่วงนะครับเขาเก็บครบยี่สิบตัวแล้วนะเก็บแบบฟรีนะครับสะสมมายาวนานมากนะก็ขอเอาไปลุ้นสักนิดนึงนะตั๋วก็จะไม่ใช้แล้วนะครับ Ruby ไอ ดี สี่ เนี่ยอาจจะมีการนำไปเปิดเกียร์สักรอบหนึ่งนะเอออยากได้เกียร์จำๆมาบ้างนะอ่ะไม่แน่ครับอาจจะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้นะอ่ะวันนี้มาเปิดตั๋วกันต่อที่ ไอ ดี ห้า นะครับ ไอ ดี นี้ก็เปิดไม่ได้เลยนะ เออก็อยากได้ตัวชนครับคือยังไงก็อยากได้เอเรนน่ะคือรอบนี้ยังไงก็ต้องเอเรนนะคือตัวอื่นๆเนี่ยโอเคครับรีวายอยากได้นะครับใน ไอ ดี ที่ยังไม่มีตัว damage ไฟอ่า ไอ ดี สี่ เนี่ยจริงๆอยากเปิดต่อนะอยากเอารีไวนะครับเพราะว่า damage ไฟเนี่ยใช้แค่รีน่าอยู่นะ โอ้โหทหารยามไหมอันนี้มาบ่อยเหลือเกินนะโอ้โหเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ถ้าเก็บสะสมไปเรื่อยๆนี่ max เลยนะเออ เป็นทีมแบบว่ากาชาเกลือนะครับ max นี่เพียบเลยนะแดนอย่างนี้นะครับโอ้โหแดเนียลอย่างนี้นะโอ้โหมากันพรึบเลยทีเดียวนะขบวนการเจ็ดดาวครับ โอ้โห นี่คือเพิ่มโอกาสใช่ไหมเนี่ย อ่ะแต่ว่าผมเปิดช้าเอาจริง คือถ้าเกิดเปิดตั้งแต่ช่วงแรกๆเนี่ยก็จะมีโอกาสเยอะมากขึ้นใช้คำนี้นะไม่ใช่ว่าเปิดง่ายขึ้นนะเออคำว่าเปิดง่ายนี่แบบว่า โอ้โห ไม่อยากจะพูดเลยเนี่ย เออคำว่าเปิดง่ายเนี่ยคืออาจจะเป็น ไอ ดี สร้างใหม่ๆแหละอ่าถ้าถ้าเปิดง่ายนี่คืออาจจะง่ายอยู่คนเดียวก็ได้นะแต่คนอื่นเขาแบบไม่ได้ง่ายด้วยอะไรประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวไปเปิดกันที่ ไอ ดี หก ครับ ไอ ดี สุดท้าย มาเปิดกันที่ ไอ ดี สุดท้ายนะครับ ไอ ดี หก นะครับอ่า ไอ ดี เจ็ด นี่เปิดในคลิปไปแล้วนะครับ ตั๋วกาชานี่ต้องสะสมใหม่นะ อ่ะรอบนี้จะติดมาสัก ไอ ดี หนึ่งไหมเนี่ย โอ้โหเปิดผิดจังหวะนะครับเปิดผิดเวลานะครับชีวิตเปลี่ยนอยู่เหมือนกันนะคือยิ่งเปิดยากๆอยู่ด้วยนะครับรอบนี้นะก็ตามที่บอกนะมันออกนะครับมันออกจริงนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะแบบ เป็นช่วงเวลาที่แบบน้อยสักนิดนึงเออมาใหม่ๆครับมาใหม่ๆโอกาสได้เยอะนะผมเห็นคนเปิดได้เยอะจริงๆนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอเรนด้วยนะเอาจริงๆเนี่ยคนได้เอเรนนะครับรอบนี้เนี่ยเอามาขิงกันเพียบอยู่เหมือนกันนะ คือผมไม่ไม่ค่อยอะไรมากนักนะครับเวลามาขิงเนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยดีใจ เออเอาจริงนะคนเปิดได้นะผมดีใจนะเพราะอะไรเพราะว่าจะได้เล่นเกมนี้อยู่ด้วยกันนานๆนะจะได้เข้ามาเออดูคลิปนะครับอ่าอยู่กับเกมนี้ไปด้วยกันนะจริงๆนะคนอื่นเปิดได้นี่ผมดีใจนะครับ เพียงแต่ว่าผมเนี่ยจะไม่ค่อยชอบให้มาบอกว่าเฮ้ยพี่รอบนี้ออกง่ายอยู่นะคือมันจะมีคนที่เขาเปิดไม่ได้อะเวลาเขาไม่เห็นคอมเมนต์อ่ะอันนั้นนะเขาหัวร้อนคือผมเนี่ยไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะเอาจริงเพราะว่ายังไงผมก็เล่นต่อไปเรื่อยๆนะครับยาวๆแน่นอนนะ โอ้ดูท่าทางนะครับ จะเละเทะแล้วนะโอ้โหจะไม่มาสัก ไอ ดี เลยใช่ไหมเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรอย่างที่บอกนะครับเพราะว่ารอบนี้เปิดไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวรอจบ stage วิ่งนะครับก็ได้ตั๋วมาอีกนะแล้วก็วันที่สิบห้าใช่ไหม อ่ะสิบห้านะโอ้จระเข้มา ไอ ดี หกยังไม่มีจระเข้โอ้โห เฮ้ยโอเคอยู่นะ เฮ้ยได้แบบนี้มาไม่น่าเกลียดนะครับ ไอ ดี นี้ผมยังไม่มีจระเข้นะ โอ้โหถือว่าได้ Ranger ตัวใหม่นะครับ อ่าสายพลังธาตุน้ำนะครับนี่ผมมีอยู่แค่นี้เอง <laughs> โอเค เออผมเอานะครับอ่าเหรียญตรากิวเนี่ย เอาไปเปิดนะ อ่าไปเปิดในอ่าร้านค้ากิวนะครับแล้วก็ไม่ได้มานะอ่ะมาได้ในนี้อันนี้ถือว่าโอเคนะ เออถามว่าจะปั้น max ได้ไหมอันนี้มีคนถามอยู่เหมือนกันนะว่าแบบจระเข้นะครับยังถือว่าเป็นอ่า Ranger นะครับที่สามารถปั้น max ได้อยู่หรือเปล่านะคือ combo ตัดแร่เนี่ยยังไงมันก็ใช้ได้ตลอดกาลครับขึ้นอยู่กับว่าอ่า Ranger เนี่ยมันจะเก่งแค่ไหนนะครับอ่ามันก็เป็นไปตามยุคตามสมัยนะซึ่ง ไอ ดี นี้นะครับ อ่าไม่แน่อยู่เหมือนกันนะ ขอเช็คนิดนึงนะครับ เพราะว่า อ่าเดี๋ยวออกก่อนเราจะเช็คนะครับว่ามีกบทั้งหมด กี่ตัวนะครับ สามสิบตัวโอ้สบายเลยนะครับปั้น max ได้เลยนะครับเพราะว่า ไอ ดี นี้เนี่ยผมขาดทางน้ำอยู่อ่าเพราะว่าตัวถึกนะครับดูครับ ไอ ดี นี้โอ้จะกลายเป็นรวมพลังสายพลังนะคือจะเป็น Ranger ในหน้านี้เนี่ยมี Ranger แค่สองตัวเท่านั้นนะที่เป็นสายว่องไวหนึ่งตัวนะครับกับไหวพริบหนึ่งตัว นอกนั้นสายพลังนะ นะครับแล้วก็เป็นตำแหน่งแบบว่าตัวชนกับตัวเกือบชนทั้งนั้นเลยนะนี่ตัวบินยังเป็นสายพลังทั้งคู่เลยนะครับ โอ้โหได้ได้ว่าเป็น ไอ ดี สายการบินเอ้ยเดี๋ยวผมปั้น max ดีกว่า อ่าก็ ไอ ดี นี้เนี่ยผมเล่นแบบทางอินดี้อยู่แล้วนะถ้าสมมุติผมมีอ่ากบดำ ultra สักหกสิบตัวเนี่ยเดี๋ยวผมก็ปั้นตัวนี้ max นะ เออนี่ดูครับ ไอ ดี นี้ครับอ่าเป็นสายฟรีครับใครอยากดูตัวอย่างใครที่บอกว่าเฮ้ยอยากจะดูแนวทาง ไอ ดี เจ็ดทำไมถึงเติมตังค์เฮ้ยผมเติมไปนิดเดียวเองนะอ่าแพ็คมือใหม่แปดสิบเก้าบาทนะครับแพ็คกบเรียวนาดหนึ่งร้อยสิบเก้าแล้วก็แพ็คขนนกยี่สิบเก้าบาทคือเติมรวมไปเนี่ยสองร้อยกว่าบาทเองนะคือมันก็เรียกเป็นสายฟรีไม่ได้แหละก็เติมแพ็คนะครับแต่ว่าที่เติมมาเนี่ยผมไม่ได้เอาอะไรเป็นพิเศษนะคือที่ได้มาเนี่ยมันก็แบบโอ้อะไรก็ไม่รู้นะอ่าถ้าอยากจะดูสายฟรีแท้ๆนะครับดูคลิปนะครับ ไอ ดี สอง สาม สี่ ห้า หก ก็ได้นะซึ่ง ไอ ดี หกนะครับสร้างมาตอนโคโรโบ อ่า City Hunter ซึ่งผมเปิดได้มาเนี่ยตัวเรียวนะครับก็ไม่ได้ใช้นะ ไอ ดี นี้นะครับมีเรียวอยู่เหมือนกันนะซึ่งก็ไม่ได้ใช้งานนะครับ ธาตุไฟว่องไวไฟนะครับ นี่ครับมีเรียวผมก็ไม่ได้ใช้นะ คือผมเล่น ไอ ดี นี้เนี่ยปั้นมาทางประหลาดเลยนะครับอ่า ไอ ดี นี้ก็สร้างมาอ่าตอนเดือนเมษาใช่ไหมอ่ะก็ประมาณสักสิบเอ็ดเดือนครับนี่ ไอ ดี นี้สิบเอ็ดเดือนนะครับก็ ดันลีกสูงสุดนะครับไปที่ Master สามอ่าเดี๋ยวอีกนิดนึงผมก็จะดันไปที่ Master สองนะเดี๋ยวรอเวลาว่างๆสักนิดหนึ่งครับแต่คงยังไม่รีบเท่าไหร่นะค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับอ่าเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะผมอาจจะปั้นจระเข้ max นี่ให้ดูเลยนะครับว่าของจริงนะคือยังไม่เคยเปิดได้เลยนะเออเวลาเปิดได้มันก็จะเฮดังๆนิดนึงครับอ่ะอย่างที่บอกครับถ้าเราเล่นกันด้วยฝีมือจริงจังนะครับแล้วก็ค่อยๆสะสมไปจริงๆเนี่ยเวลาเปิดได้ตัวที่เราต้องการมันจะแอบเฮนิดนึงนะ อ่าเดี๋ยวผมปั้นจระเข้ครับอ่าเพราะว่าขาดตัวธาตุน้ำนะ damage ก็ได้ด้วยนะครับถึกก็ได้ด้วยนะแถม combo นะครับจะไป combo กับอะไรไม่มีนะก็เป็นตัดแร่นะครับจระเข้ตัดแร่ตัวเดียวนะอ่ะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเพิ่มหน้าสามร้อยหน่วยอ่ะก็ combo กับชิโนบุก็ได้อยู่เหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวรอดูตัวในอนาคตละกันนะครับก็ต้องไล่หาแสงละมืดนะครับอ่าแสงละมืด เก่าๆนะครับ ผมมีเพียงแค่มูนเบสบอลนะครับแล้วก็ตัวบิน อ่ะเราเห็นอนาคต ไอ ดี นี้นะครับก็ไปได้เรื่อยๆอยู่นะคือตอนนี้ผมพอใจนะครับสำหรับ ไอ ดี รองของผมเนี่ยสองนะครับถึงหกนะครับณปัจจุบันเนี่ยคือบาง ไอ ดี คือมันแทบไม่ต้องเล่นเลยอ่ะก็อยู่ที่เพชรหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าถ้า พี วี พี เนี่ยผมจะไม่มีเวลาเล่นเพราะว่าเราไม่สามารถให้ใครมาช่วยกดได้ไงเออแต่ถ้าเกิดเป็นโหมดอื่นๆอันนี้มีคลิปสอนแล้วนะมีบางคนเข้ามาถามกันเยอะมากนะครับว่าให้คนอื่นช่วยกดหรือเปล่านะครับไปดูคลิปเอาละกันนะเรียกได้ว่าผมไม่ต้องทำอะไรเพียงแค่เซตค่าเฉยๆแค่นั้นเองเราจะไปทำอะไรก็ได้นะครับ บอกได้เลยว่าปีนี้สบายๆนะเอาโอเควันนี้ครับถือว่าพึงพอใจนะ ไอ ดี หกได้จระเข้นะครับแล้วเดี๋ยวคงจะปั้น max นั่นแหละอ่าเกียร์มีพอไหมเนี่ย อ่ะน่าจะพออยู่เหมือนกันเออถอดเกียร์มูล เบสบอลตัวนี้มาใช้นะครับโอเค ไอ ดี นี้ก็ถือว่าพัฒนาขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะอ่ะใครจะเปิดอะไรขอให้โชคดีแล้วกันนะครับอ่าได้ Ranger ได้เกียร์ตามที่ต้องการนะเอานี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปกันครับ สวัสดีครับ